นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวอบารมีท่านน้องกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเรานะ่ะที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษเรืตศรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ามา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบททั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พรศกแม่ธรณีสอดพร้อมกับเรานะฮะ me i saw